ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์คุณแอนแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับอาจารย์ไม่ได้เป็นคนใต้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้เป็นนะฮะผมเป็นคนอีสานครับเลือดอีสานครับผม
อ๋อแล้ว อ๋อ โชคดีฮะนึกว่านึกว่าเป็นคนใต้จะได้มีภรรยาดังๆ
ครับผม ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ครับ
ครับ
แหมพูดถึงประเด็นนี้อาจารย์มองยังไงบ้างคะกับการตอบคำถามนี้ของนายกอะค่ะ
อ่าไอ้งี้ฮะผมผมมองงี้ว่ากรณีของนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือท่านยังไม่ หลงลืมกลิ่นอายความเป็นนักการเมืองที่ติดกับดักในช่วงเวลาหาเสียง นะครับหมายความว่ายังไงครับว่าจำได้ไหมฮะท่านบรรณวิทย์กับคุณแอร์ท่านจำได้ว่า
ครับผม ครับ
อ่าอ่าคุณแพทองธารเนี่ยตอนเป็นหัวหน้าอ่าพรรคหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัว ไปหาเสียงที่ทางใต้ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นสะใภ้คนนคร นะครับไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าตรงนี้คือจะ สร้างความเชื่อมโยงว่าตัวเองเป็นเนื้อเป็นทองแผ่นเดียวกัน กับเป้าหมายปลายทางก็คือพี่น้องประชาชนคนใต้นั่นแหละแล้วผมคิดว่านักการเมืองไทยหลายๆพื้นที่นะครับจะบอกว่าตัวเองเป็นเขยเป็นสะใภ้คุณพ่อมีภูมิกำเนิดที่นั่นนะคุณแม่เป็นคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปหาเสียงมันก็จะสร้างความเป็นพื้นที่ความไว้วางใจเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อันนี้พอืจะอนุมานได้นะครับว่านี่คือรูปแบบโลกการเมืองใบเก่า
อ ม
นะครับเพื่ออยากจะสร้างภาพเป็นเป็นเนื้อเดียวกันไปคาเดียวกันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าบุคคลสาธารณะเมื่อท่านกลายเป็นบุคคลสาธารณะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย สถานะแบบเนี้ยนะครับจะต้องระมัดระวังมันเป็นเต็มไปด้วยคำตั้งคำถามว่ากาลเทศะ นะครับยิ่งยิ่งยิ่งถ้ามีความรู้สึกอัดอั้นเนี่ยคนจะตั้งคำถามกลับมาว่าอย่างนี้ท่านยิ่งต้องไป นะครับมีไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ท่านจะไม่ไป เอางี้นะครับถ้าถ้าเรามองเข้าใจคำว่ากาลเทศะในสิ่งที่มันไม่ต้องอ่าสั่งต้องสอนกันเนี่ยอย่างงานแต่งเขาจะเชิญเนี่ยเราอาจจะไปไม่ไปก็ได้แต่งานศพเนี่ย นะฮะแม้เจ้าภาพเขาจะไม่สะดวกหรือจะไม่เชิญเนี่ยแต่เราจะต้องไป ไอ้เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของกาลเทศะดังนั้นผมคิดว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยในวัยสามสิบแปด สามสิบเก้าที่ท่านมาถึงขนาดนี้ ยิ่งนานวันเข้ามันจะทำให้ผู้คน ไม่รู้ไม่รู้สึกว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านบรรณวิทย์คุณแอน
ครับ
ค่ะ
นะครับยิ่งวันนี้ยิ่งตอบคำถามเลยโอ้ผมก่ายหน้าผากแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี เป็นคนแบกท่านนะ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณบุญทรงกับคุณยิ่งลักษณ์อ่ะคุณ
ครับ
อืม
บุญทรงเป็นผู้ต้องขังคุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ผู้ต้องขังอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่า
<laughs>
ถ้าถ้ามีคนปากแจ๋วอยู่แถวนั้นอ้าวก็ก็คุณอาท่านหนีนี่คะอะไรเงี้ยว่ากันไปใช่ไหมครับจะยิ่งไปกันใหญ่ดีว่าไม่มีคนยังมีมารยาทพอที่ไม่ไม่ตอบปากต่อคำอย่างเงี้ยเนี่ยกรณีตรงนี้ก็เหมือนกันเรื่องภาคใต้คือท่านบรรณวิทย์เป็นทหารเรือเก่า
อืม
ครับ
ก็คงจะรู้ว่าเวลาไปช่วยไปบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
ครับ
ทหารเรานำร่องไปอยู่แล้วถูกไหมครับไปช่วยไม่ต้องรัฐบาลไม่ต้องไปบอกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าท่านนายกท่านทำการบ้านท่านก็บอกโอ้ยไม่ใช่ไม่ละเลยเห็นไหมตอนนี้ได้ส่ง อ่า ทหารกองบัญชาการทหารสูงสุดกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยนำร่องล่วงหน้าไปแล้วเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้ทหารเรือได้เอาเรือยงเรือยางไปช่วยพี่น้องชาวจังหวัดยะลาและปัตตานีนะครับอะไรเงี้ยเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพอากาศลำเลียงผู้ป่วยหรืออะไรต่างๆสัมภาระอาหารอาหารแห้งอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าท่านพูดอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ยคือให้ทหารนำร่องไปก่อนถ้ารายละเอียดหรือมีความสะดวกในการจะจัดครม.หรือทัพหลวงลงไปเนี่ย จะหาวันที่เหมาะสมจะไปให้เร็วที่สุดเออถ้าท่านพูดอย่างเงี้ย ท่านบรรณวิทย์คุณแอนจะไม่มีคนด่าไม่คนวิจารณ์เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ลังจะชื่นชมว่าเออท่านเตรียมการท่านทำการบ้านมา ใช่ไหมครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่สังคมเรายังติดกับดักความรู้สึกตรงนี้อยู่ ครับ
อืม มันก็เลยสะท้อนถึงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำของนายก และมันก็รวมไปถึงลดทอนความเชื่อมั่นต่อความสามารถของคุณอิงด้วยไหมคะ
โอ้เนี่ยวุฒิภาวะความสามารถเราคงไม่ผมไม่ถามอีกแล้วคุณแอนอย่ามาถามผมเลยนะ
<laughs>
ไม่ต้องถามนะฮะนะถามใครก็ได้เอางี้คือผมคิดว่าถ้าท่านรู้จักใช้จุดแข็งหรือทีมคณะทำงานทีมยุทธศาสตร์สื่อสารทางยุทธศาสตร์หรืออะไรแคมเปญรณรงค์ให้ท่านเนี่ยนะ
ฮะ
คืออย่างน้อยเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งเอาคนที่คอยแบบคอยแซะหรือคนคอยวิพากษ์วิจารณ์หรืออาจจะนำมาการมาเป็นจุดแข็งของท่านก็ได้อย่างเช่นท่านนายกรัฐมนตรีท่านชอบเซลฟี่นะกับนักธุรกิจกับผู้นำการเมืองระดับโลกหรือใครก็ตามดารงดาราเนี่ย แต่ท่านบรรณวิทย์กับคุณแอนนึกออกไหมครับว่าท่านย้อนไปสมัยที่อดีตนายกรัฐมนตรีราจิฟของมาเลเซีย
ครับ ครับ
หรือนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ท่านปัจจุบันลอเรนซ์วองเนี่ยสองท่านนี้คล้ายๆกับนายกอุ๊งอิ๊งของเราคือชอบเซลฟี่แต่ความแตกต่างคืออะไร
ครับ ครับ
อืม
ไหมฮะเวลาเขาเซลฟี่เขาจะไปโพสต์ในโลกส่วนตัวเหมือนกัน ไอจี
ค่ะ
Instagram อ่า Twitter Twitter X เนี่ยในปัจจุบันหรือแม้กระทั่ง Facebook ว่าวันนี้ได้รู้จักคนนี้อ่ะสมมุติว่าเจออีลอน มัสก์เนี่ยเป็นบุคลิกที่ใจกว้างบุคลิกอย่างนี้เออเนี่ยเป็นผู้นำอะไรกันต่างๆคือพูดในคุณลักษณะที่อ่าที่ดีแล้วก็เป็นจุดแข็งว่าเออเราได้เห็นข้อดีๆเปรียบเทียบมุมมองยังไงให้คำแนะนำต่อประเทศไทยมุมมองต่อประเทศไทยยังไงและในขณะเดียวกันดิฉันหรือผมได้เชิญเขามาหารือมาเยี่ยมประเทศไทยเพื่อมาดูช่องทางการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย คือหลายๆอย่างเนี่ยถ้าท่านทำในลักษณะแบบนี้นะมันจะเพิ่มจุดแข็งเพิ่มเสน่ห์ ถ้าย้อนกลับไปเอาเปรียบเทียบง่ายๆนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ย นายกอดีตนายกเศรษฐาท่านชอบ repost เนี่ยนะทวิต X เนี่ยถ้าคุณแอนจำได้ลองติดตามดูเนี่ยจะพูดแต่เรื่องงานล้วนๆเลยแต่นายก
ครับ
ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีของเราปัจจุบันเนี่ยบางทีท่านปรับทุกเรื่องส่วนตัวเนี่ยใช่ไหมคุณแอนแคปทันหรือเปล่าว่า
ใช่
ครับ
อา
คนชอบดูถูกคนอะไรตกต่ำ
ใช่ครับ
ใช่ๆ
คนด้อยอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะ
ประมาณอย่างเงี้ยนะสำนวนอย่างเงี้ย
อา
คือถ้าท่านอึดอัดเนี่ยถ้าท่านเป็นบุคคลธรรมดาหรืออยู่ในโลกธุรกิจก่อนมาเล่นการเมืองเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับท่านจะบ่นพูดถึงหมาถึงแมวเนี่ยไม่มีใครว่าแต่พอเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อ่า
โอ้โห คนก็รู้สึกว่าท่านท่านแซะใครท่านไม่พอใจใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อให้ลบไปเนี่ยคนเขาก็แคปเรียบร้อยละ
อืม ค่ะ
ประเด็นก็คือทีมสื่อสารหรือทีมคณะทำงานหรือทีมที่ปรึกษาเนี่ยไม่ได้เตือนหรือแนะนำเออท่านครับท่านต้องระวังผมว่าคงไม่กล้านะท่านบรรณวิทย์คงจะคงจะรู้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม
ฮะว่าเออถ้าเตือนแล้วจะเดือดร้อนเผลอๆจะไม่เรียกใช้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับว่ายิ่งนานวันเข้าเนี่ยเราก็เออนะถอนหายใจเฮือกเฮือกเลยเนี่ยนะครับ
<chuckles> เออ ถ้าย้อนกลับไปดูการแต่งตั้งที่ปรึกษานายกแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ หรือก่อนหน้านั้นที่เป็นระดับแบบในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายก หรือแม้แต่กระทั่งคุณพ่อเองก็ตาม ก็น่าจะพอให้คำแนะนำต่างๆได้ไหมล่ะคะอาจารย์คะ
คือมาเอาอย่างนี้ฮะแม้กระทั่งเปรียบเทียบตัวคุณทักษิณเองคุณทักษิณเป็นคนที่ทำงานเร็วนะ
ครับ
ถ้ากรณีน้ำท่วมอะไรเงี้ยปุ๊บปั๊บไปก่อนละ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะผู้ว่ามาไม่ทันหรือแก้ปัญหาไม่ถูกใจเผลอย้ายหรือปรับคอรอมอเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
แต่กรณีนี้คือการคนที่เติบโตมาในท่ามกลางความสุขสบายความเป็นลูกเจ้าสัวคุณแอน
อืม
นะฮะและก็จะมองปัญหาที่แตกต่างกับรุ่นพ่อเยอะเลยต่อให้เข้าใจนะบอกรู้รู้รู้ว่าเดือดร้อนเนี่ยแต่เขาคิดว่าความเดือดร้อนในความรู้สึกของเขาเนี่ยกับกับความรู้สึกที่พ่อเขาช่างวัดหรือคนรอบข้างเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วต่อให้ที่ปรึกษารอบข้างเป็นคนที่เก๋าเกมแต่อย่าลืมนั่นคือคนที่เคยทำงานรับใช้พ่อคนที่รับฟังคำสั่งอยู่ในภาวะที่รับคำสั่งมาตลอดหรือค่อนชีวิตอย่างเงี้ยอาจจะไม่กล้าเสนอด้วยซ้ำใช่ไหมที่เสืนอก็คือเข้าใจรู้อ่านใจนายออกว่าเออนายธงของนายต้องการอย่างเงี้ยนายชอบกินขนมจีนไม่ได้กินก๋วย
อ ม
<chuckles>
เตี๋ยวอ่ะตอนเนี้ยถ้ารู้เออเจ้านี้อร่อยครับเอออย่างเงี้ยใช่อันนี้ได้ความดีความชอบอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปพูดกัดอกขัดใจเออมันไม่ค่อยอร่อยนะครับนายอย่าทานผมคิดว่านี่คือระบบนักการเมืองที่อยู่กับคนที่มีอำนาจมากๆทั้งในลักษณะแบบเนี้ยจะอ่านเกมเพื่อเอาตัวรอดแต่ก็ไม่กล้าถ้าคนที่เขากล้าหรือเตือนหวังดีเนี่ยคุณแอนก็รู้ว่า
อืม อืม อืม
ครับ
หลายคนที่มีความรักพรรคเพื่อไทยหรือตั้งแต่ไทยรักไทยที่เอาใจออกห่างหรือเดินหันหลังไปเนี่ยเพราะรู้สึกว่าคาดหวังแล้วเตือนแล้วไม่ได้ผลใช่ไหมครับกลับกลายว่าเป็นมองว่ามาต้องการสร้างสถาปนาสร้างอำนาจต่อรองให้ตัวเองให้กลุ่มตัวเองก็เป็นอย่างนี้ดันโดนตีความผิดซะเป็นอย่างนี้ก็มีนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสภาพการแบบนี้ค่ะ อาจารย์คิดว่าเป็นคุณต่อสิ่งที่คุณสนธิลิ้มทองคุณ ลิ้มทองกุลกำลังก่อตัวหรือไม่ หรือสภาพแบบนี้ไม่ต้องถึงคุณสนธิหรอก เดี๋ยวก็คงจะพังไปเองคะ
คือถ้าจะเอาอย่างนี้ฮะว่าเรื่องกรณีคุณสนธิเนี่ยก็ต้องยอมว่าต้องรอระยะเวลาที่สุกงอมพอสมควร ประเด็นก็คือต้องสร้างเรื่องสภาพแวดล้อมใหม่ นะครับทางการเมืองในคือในเรื่องของประเด็นปมปัญหา คือคุณสนธิกำลังสร้างประเด็นเรื่องเกาะกูดประเด็นเรื่องคุณทักษิณเนี่ยถ้าคนที่เขาเบื่อการเมืองโอ๊ยก็คุณไม่ชอบคุณทักษิณนี่คุณสนธิคนก็จะมองอย่างนี้ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คุณสนธิกำลังหว่านหรืออะไรจะสร้างประเด็นอย่างเช่นเขากระโดง คือเรื่องสภาพแวดล้อมใหม่เออเป็นตัวละครใหม่เฮ้ย นะนอกจากไม่ได้ตรวจตรวจสอบ พรรคเพื่อไทยคุณทักษิณคุณแพทองธารแต่อย่างเดียวแล้วก็ยังโยงมายังภูมิใจไทยด้วย เห็นไหมครับเพราะว่าอากัปกิริยาส่วนหนึ่งของคนที่ติดตามพันพันธมิตรหรือคุณสนธิเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นชนชั้นกลางนะครับหรือคนในกทมคนที่มีเอาล่ะมีความคิดเป็นอนุรักษ์นิยมส่วนหนึ่ง แต่ในส่วนหนึ่งก็มีไม่น้อยที่ไม่ได้ happy หรือไว้วางใจภูมิใจไทยที่แน่นอนครับเอาจริงๆก็คือคุณเนวินชิดชอบ ซึ่งมันก็แปลกดีในแง่หนึ่งกรณีคุณเนวินอาจจะแตกต่างกับเพื่อไทยคุณทักษิณนะ แต่หลายคนจะรู้นะว่าคุณแอนก็รู้ถ้าติดตามข่าวสารคุณคุณเนวินมีบุคลิกหลายมิติ
ครับ
ถ้าในแวดวงการเมืองคนจะไม่ค่อยไว้วางใจ
อืม
นะขายไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นลักษณะในเรื่องของฟุตบอลเมื่อไหร่หรือเรื่องกีฬาหรือเมืองท่องเที่ยวบุรีรัมย์อ่ะคนชื่นชมยกย่องคุณเนวินเออ
เออครับ
เอากับเขาเด็
ครับครับ
นั่นแยกส่วนได้แต่จะไม่เหมือนคุณทักษิณหรือครับเพื่อไทยอ่ะนะทำอะไรมาจะโดนเหมารวมโดนเหมาเข่งหมดนี่ก็คือแปลกนั้นคุณสนธิพยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ นะครับให้คนเชื่อหรือคล้อยตามหรือสะสมความขัดแย้งต่างๆแต่อย่างที่คุณแอนเสริมมาเมื่อกี้เนี่ย เผลอๆนิติสงครามเนี่ยมันจะดำเนินการไปก่อนที่ม็อบจะลงถนนนะสิ
อืม
ถูกไหมครับเรื่องการร้องการยุบพรรคหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้ประดังประเดไปหมดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะปีหน้าถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่เขามั่นอกมั่นใจว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ย แล้วถ้ากลับมาได้ครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติไม่มีปัญหาท่านเข้าเรือนจำอันนี้จะได้รับการยกย่องรัฐบาลคุณแพทองธารก็จะมีความมั่นคงมีเสถียรภาพในเรื่องโอ้โหเห็นไหมท่านไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือเข้าไปยุ่งยากหรือสร้างระบบสองมาตรฐานให้คนเข้าใจผิดมาก่อนหน้านี้ แต่คนมันไม่เชื่ออย่างนั้นสิคุณแอนท่านบรรณวิทย์
ครับ
นึกออกไหมฮะคนก็คิดว่ามันต้องมาอีหลอบเดียวแบบพี่ชายท่านนะสิ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าลักษณะกฎหมายของกรมราชทัณฑ์ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่จะให้มาพักนอกเรือนจำหรืออะไรมากักขังนอกเรือนนอกเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่กำลังปรับแก้กันอยู่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย
อืม
นะครับที่กลายเป็นการสิ้นสุดความอดทนที่คนว่าจะม็อบจุดไม่ขึ้นมันจะกลายเป็นประเด็นตรงนี้แต่ขณะเดียวกันคนที่ทักท้วงหรือวิเคราะห์ประเด็นถึงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถามว่าเพื่อไทยเขากังวลไหมผมคิดว่าเขา
อืม
อืม
ก็ต้องทำการบ้านพอสมควรแล้วเขาก็เล่นเกมเรื่อง good work นะครับเพื่อไทยถ้าอะไรที่ดูกระแสไม่ดีเขาก็บอกถอยนิ่ง ดูอย่างกรณีเคสของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็ได้ใช้เวลาเดือนกว่านะครับนะฮะตอนแรกโอ้แรงต้านเยอะโอ้สมาคมประชาคมต่างๆนักเศรษฐศาสตร์ไม่เอารับไม่ได้แต่เมื่อเขาเช็คสภาพแวดล้อมว่าแรงต้านหรือคลื่นใต้น้ำมันมีไม่เยอะนะครับเขาก็ปุ๊บปั๊บจู่ๆจู่โจมเอาเลย
ครับ ครับ อา ๆครับ
ใช่ไหมครับคือรับลวงทางเรียบร้อยก็เอาเลยนะคือนะฮะคืออันนี้ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเริ่มรบนอกรูปแบบเป็นมากขึ้นนะครับนี่ภาษาฐานเรือใช่ไหมฮะพวก
อืม
ครับ
รบพิเศษรีคอนอะไรเงี้ย
ใช่ครับครับ
นะครับดังนั้นเมื่ออธิบายอย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่ากรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโยนก้อนหินถามทางมาเป็นจังหวะละนะก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์นิเคอิรีวิว
ครับ
แต่อย่าลืมว่าการที่ว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ยคุณทักษิณกว่าได้กลับเมืองไทยเนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้งนะผมจะกลับบ้านปีหน้าผมจะกลับบ้าน
ครับ
<chuckles>
อีกสามเดือนข้างหน้าอะไรของท่านเนี่ย
เออค่ะ
ครับ
แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอยากจะกลับบ้านเนี่ยประมาณสักสี่ห้าครั้งเองนะครับยังมีโอกาสได้
อืม
อืม
พูดอะไรได้อีกหลายครั้งดังนั้นก็ทำคือเช็คปฏิกิริยาหรือเช็คจังหวะเวลาให้ดีถ้าสมมติว่าเฟสสองการแจกเงินในช่วงวันตรุษจีนช่วงก่อนการเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศเนี่ยแล้วมันอะไรกระแสนิยมนายกเรตติ้งดีถึงตอนนั้นนะเขาอาจจะเกิดความเชื่อมั่นคุณยิ่งลักษณ์อาจจะได้กลับประเทศไทยก็ได้แรงต้านอาจจะน้อย
อืม อืม
ใช่ไหมครับถ้าปากท้องมันดีอันนี้ต้องต้องคิดควบคู่กันนะครับอันนี้ก็สำหรับคนทั้งเชียร์ทั้งแช่งทั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วก็ลองเป็นดูข้อเสนอมุมมองผมดู
อืม อืม
นะครับ
แสดงว่าม๊อบ
ครับ
อ่า ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ครับ ผมก็เห็นแบบอาจารย์นะครับ เพราะเราก็เป็นนักประท้วงคนหนึ่งไม่เคยขาดเลย ก็โดนแหลกลานเลย โดนกระทืบกลางเวทีมั่ง โดนคดีบ้าง เป็นธรรมดาด้วยความรักชาติก็ไปมาทุกทีนะครับ ครับผมเห็นเป๊ะกับอาจารย์เลย แต่พอผมเป็นทหารเรือหันหน้ามาดูดวงดาว น่ากลัวนะครับ อาจารย์วิชิตฮะ ดาวอังคารที่เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามคือมาร์สเนี่ย เคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ในลัคนาดวงเมืองที่อยู่ในราศีเมษทับเลยครับ แล้วแล้วอังคารเดิมนำหน้าลัคนาดวงเมืองอยู่ราศีมีนเนี่ย
ครับ
มันจะแปลว่าผู้ที่ใช้กำลังรวมกับประชาชนอัดรัฐบาลครับอาจารย์ นี่ตามตำราครับ
ครับ
เออ มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับเออ
อ้าว
ดาวมันมาว่าตามดาวนะครับอาจารย์ครับ
อ้าวอ้าว โอเค อ่าหลายคนก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะมีการรัฐประหารอะไรเงี้ยแต่ต้องเรียนนะครับว่าคือถ้าทหารเขาเขาก็ไม่อยากเอาตัวเองไปผูกกับเรื่องความขัดแย้งแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเนี่ยผมเชื่อว่าสำนึกหรือพลังประชาชนมันจะมันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมท่านบรรณวิทย์คุณแอน
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะเพียงแต่ว่าคนเบื่อม็อบเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยม็อบที่มันจุดขึ้นเนี่ยคือมันเกิดจากความหนึ่งรัฐบาลทั้งนั้นเลยสนิมเนื้อในตัวตนทั้งสิ้นน่ะใช่ไหมครับคือการทุจริตคอร์รัปชันผลประโยชน์ทับซ้อนและไปยุ่งยากเรื่องกระบวนการยุติธรรม
ครับ อืม อืม อืม
นะนิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ยดังนั้นผมถึงบอกเรื่องกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถ้ามาอีหลอบเดิมมาป่วยนะปุ๊บ climate change บอกบ้านเราอากาศร้อนอยู่อังกฤษมานานมันเย็นอย่างเงี้ยแล้วปั๊บป่วยทันทีทันควันโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถรับรองหรือบริบาลรักษาได้ดีพอเงี้ย ตามสูตรครับนะครับ คนก็ดักคอได้นั่นแหละนะฮะว่าเออ
อืม
เอาถ้าจะกล้าทำอย่างนั้นเนี่ยก็ลองดูคนก็จะคิดอย่างเงี้ยนะผมคิดว่า
อืม
น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย นะครับเพราะอย่าลืมว่า การเมืองที่ที่ หลายรัฐบาลมันมันลงไปได้เนี่ย การวิเคราะห์พฤติกรรมของอานิภาษาการตลาดมันจะมีสามทีคุณแอนท่านบรรณวิทย์
ครับ
นะครับ ทีแรกคือ telephone โทรมาเมาส์มอยนินทาซุบซิบการเมืองเหมือนผม phone in มาอย่างเงี้ย
ครับ
นะทีที่สองคือ television คือทีวี
อืม
ดูข่าวสารการเมืองและทีสุดท้าย Tell a woman
อืม
เรื่องผู้หญิงซุบซิบนินทาเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วที่ผ่านมามันก็จุดติดเยอะนะอาจจะข่าวจริงข่าวเท็จอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นการวิเคราะห์สามปัจจัยในลักษณะแบบนี้ภาษาการตลาดเนี่ยมันจะจุดติดขึ้นได้ไวมากถ้ามันดูแล้วแนวโน้มเนี่ยว่ารัฐบาล
อืม
ไปยุ่งย่ามนะครับหรือดูแล้วถึงแม้รัฐบาลไม่ยุ่งย่ามแต่มีคนออกตัวว่า กรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มีโอกาสที่ได้ประโยชน์โทษผลจากการอะไรที่ไม่ต้องไปถูกจำขังหรืออยู่อยู่ในเรือนจำอ่ะ นะครับอยู่ในฐานะพิเศษที่ได้ประโยชน์อะไรต่างๆจากกฎหมายหรือข้อยกเว้นอะไรต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าอันนี้ก็น่าจะเป็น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 ไฟสุมอะที่รุนแรงมากนะครับแล้วก็อ่ามันอาจจะมีประเด็นอื่นๆด้วยและขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มรวมการเฉพาะกิจที่เขายังไม่รวมตัวกันอย่างเป็นพลังการในอนาคต เขาก็มีแพลตแพลตฟอร์มหรือพื้นที่ตั้งตัวเองอย่างเช่นกลุ่มคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยใช่ไหมทุกวันวิจารณ์คุณทักษิณและเครือข่ายและรัฐบาลทุกวัน คุณสนธิท่านก็ทำหน้าที่ไปแล้วกลุ่มอื่นๆอีกล่ะถูกไหมครับเราถึงตอนนี้ยังไม่ปฏิสนธิกำลังกันเท่านั้นเอง
ใช่
ดังนั้นต่างฝ่ายต่างอยู่ในที่ตั้งก็รอดูประเด็นว่ารัฐบาลจะพาไปคือถ้าท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กระตุ้นปัญหาปากท้องระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย โอเคนะครับท่านก็ยังอยู่ไปได้ แต่ท่านเชื่อหรือว่าจะคงสถานะแบบนี้ได้ที่ผมวิเคราะห์จะอยู่ได้จะทนได้สักกี่น้ำเนี่ยนะครับภาพนะในลักษณะที่คนที่คนเขาตั้งคำถามนะครับ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับที่เมื่อกี้เรียนอาจารย์พอดีเพิ่งจะดูเมื่อเช้าเนี่ยครับว่า อังคารที่มันมาเนี่ยผู้มีกำลังก็หมายถึงผู้ถืออาวุธนะครับมันไปรวมกับประชาชนครับอาจารย์แล้วไปตามไอ้อังคารเดิมที่เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ผูกดวงเมืองไว้ดาว
ครับ
ดาวอังคารที่เป็นนักรบเนี่ยนะครับอยู่
ครับ ครับ
ราศี พฤษภนำหน้าเนี่ยครับอาจารย์
ครับครับครับ
แล้วมาเรื่องเกาะกูดนะครับเรื่องเกาะกูดเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่าทหารเขาโดนล้ำเส้นนะครับทหารโดนล้ำเส้นเนี่ย
อืม
เขาจะทนอะไรไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าเขาเคยปฏิบัติซ้อมรบอยู่ทุกปีทุกปีปีนี้ห้ามซ้อมเกรงใจอันเนี้ย
อืมอืมอืม ครับ
มันไปรวมกับประชาชนที่นั่นเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ครับผมดูตามดวงนะอาจารย์ครับเพราะเกษียณมาสิบเจ็ดปีแล้วไม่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 ได้ยุ่งกับพวกนี้แล้วแต่ดูตามดวงเมืองเนี่ยน่ากลัวเลยครับอาจารย์กลัวจะไม่ถึงปีหน้าที่จะได้กลับมาเถอะครับ
เข้าใจครับ อ่าอ่าอ่าคุณต้องบอกว่าต้องดูเป็นทีละไตรมาสครับท่านบรรณวิทย์
อ่า เออฮะ ครับ
นะครับครับผม
อืม
นะฮะส่วนเรื่องเกาะกูดเนี่ยถ้าวันดีรายการวันดีคืนดีรายการต้องเอาผู้เชี่ยวชาญเรื่องคือค่าอะไรเอาเรื่องมิติที่คนกำลังถกเถียงเอาเกาะกูดเราผมไม่ตั้งคำถามละมันยังไงก็ต้องของไทย
ครับ
แต่ไอ้พื้นที่หรืออะไรนะการลงทุนทรัพยากรใต้ท้องทะเลเนี่ยที่เขาบอกว่าได้สองมูลค่ากำไรร่วมกัน สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยจริงไหม นะฮะลองลองคุณแอนลองเชิญผู้แทนหรือนักเชี่ยวชาญด้านพลังงานซิกระทรวงพลังงานอะไรเงี้ยเขายืนยันได้ไหมในทางความคุ้มค่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับหรือเป็นการสร้างตัวเลขหลอกเพื่อให้ฝ่ายการเมืองเอาไปอ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมในการสำรวจหรือการพัฒนาพื้นที่ทะเลร่วมกันอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมเขาเลี่ยงที่จะไม่ตอบตรงนี้นะครับมัวแต่ตึกทางยืนยันเกาะกูดของไทยของไทยยิ่งพูดมากเนี่ยลองไปดูสื่อประเทศเพื่อนบ้านเลยครับเขาก็จะเริ่มจะรู้สึกแล้วว่าเอ้ยเกาะนี้มันของเราเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะจากที่เรามัวแต่เล่นแต่ประเด็นอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังนะครับบางทีเราจะพูดอะไรไปเนี่ยนะฮะยิ่งนายกรัฐมนตรีพูดก่อนไปเปรูใช่ไหมบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านได้เว้นนะครับเกาะกูดให้เราอะไรเงี้ยเอ้า
อืม ครับ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้วุฒิภาวะต่ำไปนิดนึงครับอาจารย์ครับไม่ได้เลย
คือ โอ้ไม่ไม่นิดนะไม่นิดเลยครับท่านไม่ไม่ไม่ควรจะพูดเลยนะครับผมว่าช็อกอะผมสตันเลยอะ
<laughs> ใช่ครับใช่ฮะ ใช่ฮะครับ
คือไอ้เว้นเนี่ยมันคืออะไรแล้วงั้นนั่นถ้าผมเป็นเพื่อนบ้านอ้าวงั้นที่เหลือเป็นของเราหรือเปล่าถูกไหมฮะ
เออ
ใช่ไหมฮะอันนี้คือตีตรรกะชั้นเดียวเชิงเดียวนะไม่ต้องคิดอะไรซ้ำซ้อนนะไอ้ที่ท่านพูดมาแล้วเผอิญว่าท่านพูดในฐานะความเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ
นะครับเออถ้าท่านพูดเป็นเป็นนักธุรกิจเนี่ยโอเคมันเข้าใจได้นะมันไม่มีน้ำหนักเท่าที่ควรหรอกครับแต่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาเอาไปอ้างเอาไปต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมที่สูงหรือไปไกลกว่านั้นเนี่ยเราจะเหนื่อย นะครับเราจะเหนื่อยแต่โอเคแหละหลักฐานเอกสารแผนที่โบราณมันมันยังเป็นของเรามันยังมีหลักฐานที่ยืนยันอยู่นะครับอันนั้นก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่การพูดคำจาอะไรเนี่ยมันก็ทำอ๋อ นะฮะก็เหนื่อยนะครับถอนหายใจ
เหนื่อยครับ
ครับผม
เพราะสุ่มเสี่ยงจะเสียมากเลยครับเพราะว่าไอ้ น่านน้ำอาณาเขตอีก ยี่สิบห้าไมล์ทะเลเนี่ยไมล์ทะเลก็สองกิโลครึ่งเนี่ยมันหายไปไหนล่ะครับนี่กฎหมายโลกกฎหมายสากลเลยมึงเขียนเส้นมาชนของกูแล้วทะเลของกูอีกยี่สิบสองจุดห้าไมล์รอบอันนี้มันไปไหนอ่ะ
ครับ ครับครับอันนี้ก็คือต้องต้องชวนเพื่อนบ้านมาคุยในหลักการให้เยอะนะครับ
อ่า อ่าครับ
บางทีบางทีไอ้เรื่องเรื่องหลักเรื่องคือต้องเอามาคุยกันน่ะ
ครับ
นะที่คนตั้งคำถาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เลิกไม่เลิกหรืออะไรยังไงจัดสรรยังไงเนี่ย คือถ้ามันเป็นพื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ยและของเขาเนี่ย ถ้าจะพัฒนาพัฒนาอะไรแต่ถ้าจะพื้นที่ของเราและเขามาหากินกับเราด้วยเนี่ยเอออันนี้สิครับคนผมว่าคนจะรู้สึกไม่ค่อยจะแฮปปี้เราจะไม่ยอมด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับไม่ได้คุยกับอาจารย์นานแล้วได้ความรู้เยอะเลยครับอาจารย์วันวิชิตครับ
ครับครับ
ครับ
ค่
ขอบพระคุณครับทั้งสอ
กราบ
ะสวัสดี
งท่านครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับ
ค่
ครับ
กราบขอบพระคุณครับ
ะ น่ะ ชัดเจนนะคะ ม๊อบจะจุดติดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวรัฐบาลเองนั่นแหละนะคะ
เดี๋ยวก็ดูกันถ้าเผื่อเกาะกูดยังเจรจาต่อไปโอกาสเสียดินแดนสูงอะไรก็หยุดไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทหารเขาก็โดนบังคับอยู่ซึ่งเขาไม่ชอบ
อืม อืม
เขาไม่ชอบอยู่แล้วเขาต้องมีอิสระ ในการทำงานของเขา
อืม นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันว่าที่คุณสนธิเนี่ยเขาเลื่อนนะคะ จริงๆเมื่อวานนี้จะต้องไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบแต่ว่าเลื่อนไปเป็นวันที่เก้าแล้วก็กระบวนการในสภาก็มีข่าวแว่วๆว่าจะเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันในสภา แต่ก็อาจารย์ชูศักดิ์ดักคอไว้ว่าเอ้ยไม่ควรนะคะ ท้ายที่สุดเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ